สวัสดีครับวิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ เวลาตีสามสี่สิบห้านาทีครับ เราอยู่กันในศึกฝอยทองโปรตุเกสครับ คู่ระหว่างวิเซล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าครับ สถิติการพบเจอกัน ห้า นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านเบนฟิก้าครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยไปได้ สี่ เสมอไป หนึ่ง เจ้าบ้านวิเซล่าผลงานการเล่น ห้า นัดที่ผ่านมาถือว่าน่าเป็นห่วงครับ แพ้ไปถึง สี่ เกมติด และชนะไป หนึ่ง เกม ส่วนผลงานเกมนอกบ้าน ก็ยังน่าเป็นห่วงเก็บชัยได้เพียง หนึ่ง แพ้ไป สาม เสมอ หนึ่ง ครับ เกมนี้ด้วยการคุมทีมของรูเบนเดราบาเรล่าจะจัดทัพวิเซล่ามาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง แดนกลางมอบหมายให้เดียโก้ ลาซิเมนโต ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยจบสกอร์เป็นซูเมเอล เอเซนครับ ส่วนทีมเยือนทัพเบนฟิก้า ทีมที่ครอบครองอันดับต้นของตาราง ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับจาก ยี่สิบ เกม แพ้ไปเพียง หนึ่ง นัด เก็บชัยได้มากถึง สิบสี่ เกม เสมอไป ห้า เกม ผลงานการเล่นนอกบ้าน ห้า นัดที่ผ่านมาไร้พ่ายไป สี่ เกมติด และเสมอไป หนึ่ง เกมเกมนี้ทางด้านเบนฟิก้าจะจัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้วยการคุมทีมของโรเจอร์ สมิธ จะจัดทัพนักเตะมาเป็นทางด้านอังเกเดมาเรีย ราฟา และซามิโอ คอยคุมเกมรุก ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นทางด้านอาตู คาบราว คู่นี้เปิดราคามาทางด้านทีมเยือนอย่างทัพเบนฟิก้า ต่อทีมเจ้าบ้านอย่างทัพวิเซล่าอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จากผลงานการเล่นของเจ้าถิ่นถือว่าน่าเป็นห่วงมากครับ เก็บชัยไม่ค่อยได้เลย และอีกอย่างหนึ่งเกมในบ้านก็ไม่รัดกุมพอ เกมนี้ต้องมาเจอทีมที่ทั้งกองหน้ากองหลังกองกลางประสานงานกันได้อย่างลงตัว เกมนี้คาดว่าเป็นงานยากของเจ้าถิ่นที่จะเอาเบนฟิก้าอยู่ วันนี้คาดว่าเบนฟิก้าชนะเจ้าถิ่นได้ไม่ยากอย่างแน่นอนครับ